ตอนนี้
สวัสดีครับผม EP 2ครับ อันนี้เราจะไปดูฝายกัน ใครที่เคยอยู่หล่มเก่าแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะฮะเรามาดูว่าบ้านเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้ค่อยๆไป เรา พาเที่ยวกันด้วยเวฟ100ครับ มอเตอร์ไซค์บ้านๆ เลี้ยวซ้ายฮะ อันนี้เข้าหน้าตลาด ทางเข้าตลาดแต่ตอนนี้ตลาดวายแล้วครับเราออกมาสักประมาณ9 โมงกว่า 9 โมงกว่าจะ10 โมงนะฮะ ยังไม่มีแดดเราไปช้าๆครับจะได้ดู อันนี้โรงเรียนนะฮะโรงเรียนสุภาพวิทยา แม่ ใครเคยเรียน ก็มาดูนะคิดถึงโรงเรียนกันไหมมาเที่ยวกันบ้างนะฮะ นี่อันนี้ตรงนี้ นี่ไปตลาดก็เริ่มวายกันแล้วอันนี้ประปาสาขาหล่มสัก แต่มาตั้งอยู่หล่มเก่า อันนี้วัดสะเกตครับ นี่วัดสะเกตนะฮะแต่เรายังไม่เข้านะ นี่ เราจะไปดูฝาย
ออสจะไปไหน
ครับแม่ไปดูฝายน้ำล้นนี่เขามาดูกันเต็มเลยเขามาเฝ้าระวังกันครับ ว่า น้ำมันจะขึ้นขนาดไหนเอาอยู่ไหมโอ้โหแม่น่าจะ
โอ้มาเข้ามาพัฒนาพอดีเลยอ่ะ
ครับไปดูเดี๋ยวเราไปดูกันไปจอดดูกันนะฮะ ไปโอ้โหน้ำเยอะมากดู เรามาดูเฝ้าระวังกันนะ นู่ นี่ ตอนนี้น้ำก็ยังไหลสะดวกนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูมีเศษ
เอาออสบอกสิ ออสถ่าย
ครับ นะ ทีนี้เราจะมีเนี่ยฮะมีเจ้าหน้าที่มาเฝ้าระวังนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับมาเฝ้าระวังน้ำ ให้น้ำมันเดินสะดวกไหลสะดวกครับ มันจะมีเศษไม้เศษอะไร มันก็ดึงยากฮะเพราะว่าน้ำมันแรงมากเชี่ยวมากแต่ว่า เจ้าหน้าที่ ก็จะมาเกี่ยวเขาจะมีไม้ประจำตัวฮะเขาก็จะมาเกี่ยว พวกเศษไม้เศษอะไรต่างๆ
อันนี้มะพร้าวมะพร้าวมีคนเก็บได้
<laughs> เอาไปทำอะไรได้ไหมครับ ปุ่ม <laughs> ไม่โยนครับแม่
จะโยนคืนเลยเอา
ไม่เอาครับไม่เอาแม่
เอาไหมเอาไหมโยน
<laughs> เดี๋ยวแม่จะหล่นไป นี่ฮะเจ้าหน้าที่ เขาจะมีไม้มาเกี่ยว เศษไม้ให้มันไปรวมไปทางเดียวให้มันแบบว่าเปิดประตูน้ำฮะให้น้ำมันไหลไปตรงนู้นได้สะดวก พอน้ำไหลสะดวกแล้วทีนี้ก็ไม่มีปัญหา ในเรื่องของน้ำนะฮะน้ำมันจะเอ่อล้นนะฮะ ถือว่าเจ้าหน้าที่จัดการได้ดีมาก อันนี้เป็นหลังฝายตรงนั้นเป็นศาลเจ้าบึงเข่ากงมาฮะอยู่หลัง
ได้
วัดนะครับ
เป็นคนก็เป็นอย่างเพิ่นอนุญาต
โอ้ครับขออนุญาตนะครับ
เออ
มาเฝ้าระวังน้ำ
ไหนสวัสดีตรงนะ
สวัสดีครับ
เอ้าที่ไหนอ้าวไอ้หยาด
<laughs>
ไอ้ประหยัดมือเดียวกันมันเหรอ
อันนี้เพื่อนแม่ครับ
เออ
มาช่วยกันดูน้ำครับเฝ้าระวังกันมาดูบรรยากาศน้ำ
มาเบิ่งน้ำ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่น้ำจะเอ่อท่วมมาแล้วนะฮะแต่ตอนนี้จัดการดีแล้วครับ มันวะเมื่อก่อน นะน้ำท่วมหมด เดี๋ยวนี้จัดการดีมากครับไม่ต้องกลัว เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมครับทุกคนเนี่ยฮะมี รถมาพร้อม ตักเศษพวกซากพวกไม้อะไรออกนะฮะ ถ้ามันไม่ทันจริงๆนี่เขาเตรียมพร้อมหมดฮะ เป็นอย่างนี้ทุกปีครับ
เป็นอย่างนี้ทุกปีไหม
เขาเรียกว่ามันเป็นน้ำหลากครับช่วงน้ำหลากมันจะเพราะว่าเรามีภูเขา นะฮะน้ำมันจะไหลลงมาจากภูเขาเป็นประจำ
ซูมไปคนทำงานหน่อย
เดี๋ยวดูเจ้าหน้าที่
ดูระดับน้ำ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ ระดับเมตร
อันนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่อย่างแข่งขันเราซูมไปดู
ต้นไม้อยู่นี้ไหมเจ้าหน้าที่
นี่ดูฮะ
โอ้ บอกเขาสิ
เขาจะเกี่ยวพวกเศษสวะออกฮะ
เจ้าหน้าที่อะไรเทศบาล
ครับ นี่ฮะเห็นเขาเกี่ยวเศษสวะออก นะเขาพยายาม เกี่ยวเนี่ยดันไป ไม่ให้มันมากองฮะถ้ามันมากองมันจะกลายเป็น สวะใหญ่มากแล้วก็จะดึงจากการยากครับอันนี้ค่อยๆดึง นี่บรรยากาศนะฮะ ทุกฝ่ายช่วยกันเตรียมพร้อมมากนะฮะ มากางเต็นท์ให้ ใครอยู่หล่มเก่าเคยอยู่หล่มเก่าเคยผ่านแถวนี้ฮะ เมื่อก่อนฝายน้ำล้นไม่ใช่อย่างนี้มาเปลี่ยนใหม่ฮะพัฒนาขึ้นนะ บ้านเราก็ไม่น้ำท่วมแล้ว
อนุญาตได้เนาะ ออสมาถ่ายตรงต้นมะพร้าวเยอะๆหน่อย
อันนี้คือ
ถ้าอยากเข้าไปเห็นแล้วก็ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ
เศษสวะต่างๆนะ แต่ว่านะเจ้าหน้าที่เขาพยายาม ดึงมารวมให้เปิดเขาเรียกเปิดประตูน้ำครับไม่ให้มัน มาสุมกันแล้วก็
ตอนนี้ใช้รถอะไรนะ
รถเครนนะ
รถเครนเพื่อเอา
รถเครนรถตักเศษออก
ออสก็ถ่าย
นี่เอาแล้วครับเริ่มทำงานแล้ว นี่ เราจะทำอะไร รอชมเขาจะเอาเศษออกนะฮะเดี๋ยว ก็จะตักนะตัก
อันนี้รู้ความจริงไปในยูทูบก็อยากเนาะ อนุญาตละ
เจ้าหน้าที่มา ดูความเรียบร้อยฮะ โอเคมาช่วยฮะ
นี่ค่ะหล่มเก่าเราก็เจริญนะคะมีรถตักอย่างดีนะคะ
ครับผม โอเค อันนี้เป็นทางข้ามฝายฮะ ทำอย่างดีครับเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะฮะ ใครไม่อยู่หล่มเก่านานก็มาดู มาแล้วเอาแล้วรถตักเตรียมพร้อมครับ ดูฝีมือฮะ ดูเขาจะตักไปไหนเราต้องแม่เตรียมถอย เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาข้างบน
ค่ะดีๆออฟถ่ายรูปไปบ้างกดถ่าย
ติดครับโอ้โหเกิดปัญหาซะแล้วครับผม ติดรั้วนะฮะ ติดรั้วโอ้ ดูเขาแก้ปัญหา
เดินไปดู
โอ้โห ไม่ได้เห็นช็อตเด็ดเลยเดี๋ยวรอเขาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาถ่ายเราเดินไปดูตรงนู้นก่อนนะฮะ เอาฝั่งนี้มั่งเป็นไงเอ่ย โอ้โหเต็มเลย
อันนี้คือไม้ไผ่นะคะที่ลอยมาจาก
อันนี้ ไม้ไผ่ที่ใช่
น่าจะมาจาก
ต้นทาง ฝั่งนู้นนะฮะก็
จังหวัดเลย
ใช่ มาไกลมาก อันนี้เป็นพวกเศษสวะหรือว่าไม้ที่เขาที่มันตายแล้วมันก็ตกตามเนี่ยแล้วก็ไหลมาตามน้ำฮะ ก็มีเศษขยะฮะ ตก
ถ่ายตรงคอ
นี่ สูน้ำนะนี่แรงเนี่ย
นี่ฝายของเราทำได้มาตรฐานมากนะคะ
ใช่
มี1ช่อง2ช่อง3ช่องนะคะ ฝายของเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โหน้ำแรงมาก
น้ำแรงมากนะคะตอนนี้
ตกไปนี่ อันตรายมากนะครับต้องระวังนะฮะ
เจอเพื่อน อ๋อของตกฝั่ง
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เจอเพื่อนนะครับแม่เจอเพื่อน
เจอเพื่อนเก่าเพื่อนเก่า ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงสบายดีสบายดี
โอ้ยทำไม่ได้วันไม่ได้ว่านะคะ
เอาหนูว่ารถ
โมเมนต์ที่ตุ้ยกว่าผมนะ
เอ๊ะเป็นหลังงามตัวเก่าที่อยู่ไหน
มาเมื่อไหร่นะ จำก็จำลงสมบูรณ์เดียวนะพี่นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้สบายดีสบายดีนะก็มาบ่ได้เพื่อนที่ มาซ้าย เดี๋ยวลูกก็จะออกมา
ไปก่อนนะคะ
ครับคุณครับ โอ้โห
มาดูขยะ
โดนขยะ สวะฮะสวะติดสวะแม่ระวังหลังครับ รถ ตรงนี้เป็นทางสัญจรนะครับปกติของชาวบ้านนะครับ
ตรงนี้รถทางผ่านไม่ได้นะคะผ่านได้แต่รถเครื่องค่ะ
แต่รถยนต์ผ่านไม่ได้ นะ โอ้โหขยะก็เยอะเหมือนกันนะครับใครอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองก็พยายามอย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำเนาะมัน จะทำให้เกิด ขยะอุดตันนะครับ อันนี้น้ำมากองกันแถวนี้
อ๋อดูฝ่ายเลย
นู่น
แต่ก่อนนี้เขาเอิ้นฝ่ายเป็นฝ่ายไม้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามาเป็น
เมื่อก่อนฝายน้ำล้นครับมันเป็นคันหินซื่อๆครับแม่
ฝ่ายน้ำล้น
ตอนเด็กผมก็เคยมาเล่นน้ำตรงแถวนี้ฮะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้ ทีนี้มันกั้นน้ำไม่ได้น้ำมันจะล้นไปหาชาวบ้านเขาก็เลยทำสร้างใหม่ตรงนี้สร้างใหม่
ฝ่ายบนไปฝ่ายวิว
นะฮะ
วนไปนะคะวนไปเรื่องนั้น
น้ำแรงมากนะ
ฝายนี้อยู่ตรงหลังวัดสะเกตอำเภอหล่มเก่านะคะ
นี่ครับ เราไม่เข้าไปใกล้มากครับเจ้าหน้าที่ทำงาน เราไม่ใกล้ฮะเดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวจะเกะกะท่านนะ เกะกะเจ้าหน้าที่ แม่ไปขออนุญาตการถ่ายนะครับนี่PDPA นะครับ
โรคถอนไหม
โอ้ ขอนไม้ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหไหลมาจากต้นน้ำ
นี่
ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันครับ
ถ่ายรูปกับฉันก็ดูกันนี่เจ้าคือเจ้าหน้าที่
นี่คือเจ้าหน้าที่ครับของเทศบาลนะ
เทศบาลของอำเภอหล่มเก่าโด
ครับผม
ยอะไรนะโดยเทศนายกเทศบาลชื่อ อะไรนะ จรัส
ครับ
พูดคล่องใช่ไหม
อาจารย์จรัสพูดคล่องครับ
อาจารย์จำรัดพูดคล่องเป็นนายกเทศบาล
จำรัดพูดคล่อง ครับ
คนปัจจุบันของอำเภอหล่มเก่าใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
ท่านได้ให้เจ้าหน้าที่
นี่
ที่เทศบาลมาดูแลฝายน้ำล้นเพื่อ อำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อ เอาไม้ออกจาก การกีดขวางของทางน้ำ
ได
ที่มัน้มาไหล มาชนกับคานหรือว่าเสา
ครับ
อะไรเสาเขาเรียกอะไรอ่ะตรงเนี้ยเรียกเสาฝายอ่ะ
มันไม่ให้มันอุดมา ครับไม่ให้มาอุดตันครับ
ให้แข็งแรง ไม่ให้อุดตันเพื่อสะดวกกับน้ำไหลหลากเพื่อจะได้ไหลไปนะคะ
ครับ ใช่ ขั้นตอนนี้คือเขากำลังพยายามจะเอาเศษสวะออกครับพวกเศษไม้ตอไม้เขาพยายามเอาออก เจ้าหน้าที่ช่วยกันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกะกะเขาเนี่ยแค่นี้แหละ
อำเภอหล่มเก่าของเรานี่ ไม่ใช่ล้าสมัยนะคะทุกอย่างมาพร้อมทั้งรถตักดินเจ้าหน้าที่ ร่วมมือร่วมใจกันค่ะ ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพหรืออยู่อะไรมาท่องเที่ยวมาชมตรงฝายน้ำล้นก็สวยงามนะคะ อนาคตอาจจะมีเป็น ซุ้มดอกไม้เรียงแถวไปตรงนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งเผื่อใคร ต่างชาติมาก็จะได้มีที่นั่งพักผ่อนชมฝายน้ำล้นตรงนี้ฝายดั้งเดิมค่ะ
ไปนั่งเดิน
อยู่กับอำเภอหล่มเก่านี่เป็นร้อยๆ200 ปีนะคะเท่าที่ทราบนะคะ
ได้
แต่ปัจจุบันนี้ได้ทำอย่างดีเรียบร้อยเปิดปิดได้นะคะ
ดูครับ
ดูวิธีการ
<laughs> พยายามจะเอาสมอนะฮะตอนนี้ ให้เอาสมอลงไปเกี่ยวเศษสวะแล้วก็จะให้รถ เครนดึงออกมา ดีฮะเขาจะหย่อนไปตาม ร่องของเศษสวะแล้วก็ให้เครนให้รถตักให้หมุนดึงออกไปฮะ ดึงไป แม่ไปไหนเอ่ย นี่
อยาก
เยี่ยมครับสวย วิวสวยอ่ะดูครับตรงนี้เป็นหลังวัดนะฮะ นี่เจ้าหน้าที่บางส่วนก็มายืนคุมเศษสวะฮะพยายามเขี่ย
วิวตรงนี้สวยนะคะ
ตรงนี้สวยนะ
ถ้านักท่องเที่ยวมาอยากมาชมตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ
ครับ
มองไปนู้นจะเห็นวัดทุ่ง ตรงนี้จะเป็นตลาด ตรงนี้จะไปบ้านหนองเบิร์นได้ แล้วก็นี่เป็นก้นฝายค่ะ
เออ
แล้วก็ไปนี้ทางแยกจะไปวัดทุ่งธงชัยไปทะลุไปถึงภูทับเบิกได้นะคะ นี่เขาเรียกว่าทางลัดค่ะ
เออ
ไปได้
อันนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่นะฮะ
แยกสวยๆ อันนี้กำลังจะช่วยเจ้าหน้าที่นะคะ
<laughs> แม่ทำอะไรครับ
อันนี้คือตะขอค่ะ ตะขอที่จะช่วย
อันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะ
เกี่ยวตะขอนะคะ
เออเกี่ยว
กำลังจะช่วยหน้าที่เกาะนะคะ
เออ
เกาะมะพร้าวก็ได้เกาะอะไรก็ได้ค่ะ
แม่ระวังร่วง <laughs> เสียว <laughs> เสียวเหมือนกันนะครับเนี่ยมัน ถ้าตกไปแล้วหือ
วิธีเกาะก็เกาะอย่างนี้ค่ะ ถ้า มีกิ่งไม้อะไรก็เกาะ ยื่นลงไป
นะครับ เออ ครับแล้วเกี่ยว
แล้วก็เกี่ยวขึ้นอย่างนี้ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันให้ไปดูตรงนี้
ไปดูเจ้าหน้าที่ต่อ แน่นเลยฮะตรงนี้เขาพยายามเจ้าหน้าที่พยายามจะดึงออกไปนะ วิวสวยนะฮะวิวสวยตรงนี้ วิว ฟินแลนด์ <laughs> เสื้อฟินแลนด์ครับ โอเค
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะแม่แล้วเดี๋ยวเรา
ขอบ
มาติดตาม EP ต่อไปครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ปิดที่ตรงนี้ก่อนนะครับแม่
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีค่ะ